ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในแมพ Dragon Adventures กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอนวิธีเล่นแบบนี้ในโทรศัพท์กันนะคะ หลายๆคนก็มาจากทางโทรศัพท์กันใช่ไหม หรือว่าอ่าเล่นจากทางคอมกันก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แล้วก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถติดตามเราได้นะ เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้ในในแบบแบบนี้เนาะ แล้วก็มีเกมอีกมากมายที่เราก็เคยเล่นเนาะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลย อันนี้จะเรียกว่าเป็นบ้านของเราก็ได้นะ บ้านเราสามารถตกแต่งได้เนาะ ก็คือให้กดที่ปรับแต่งที่อยู่ข้างบน ไม่ไม่ไม่กดอะไร แล้วก็อันนี้คือหม้อฟักไข่ หม้อฟักไข่เราใช้ยังไงก็ เดี๋ยวเราให้ดูนะ การฟักไข่ในหม้อนี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดไอ้ตรงที่มันเป็นรูปนิ้วอ่ะ กดไปเลย แล้วก็เลือกไข่ ที่เราอยากจะฟักตามใจชอบเลย อยากจะฟักอันไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็กดผิด พอไข่มันอ่ามันต้องรอเวลา พอเราฟักไปแล้วใช่ไหม เราก็ต้องรอเวลาให้ไข่มันพร้อม พร้อมมันจะขึ้นอย่างเงี้ย ตามนี้เลย แล้วเราก็กดไอ้ปุ่มนี้อีกทีเราก็จะได้รูปมังกรมา นี้ เนาะ ง่ายๆ แล้วก็การวางตกแต่งบ้านก็กดที่ปรับแต่งเหมือนเดิม แต่เวลาเราจะวางเราก็กด มันจะขึ้นอย่างเงี้ย เออ ปึ๊บ แล้วก็มันจะมีให้เลือกอยู่ ไม่ใช่อันนี้ ผ่านไปแล้ว เนี่ยเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์มันก็จะยากนิดนึงเนาะ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นลูกศรให้ย้ายอย่างนี้ เราก็ย้ายไปเลย อยากไว้ตรงไหนไว้ ผลักตัวเองก็ได้ เออ เนี่ยมันจะมีรูปกระเป๋า รูปเครื่องย้าย แล้วก็ถังขยะ แล้วก็หมุน อันนี้ไว้หมุน กดคลิกค้างแล้วก็เลือกหมุนไปทางไหนก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค ไว้อย่างนี้แหละ ก็รูปกระเป๋าก็จะเป็นการเก็บ เก็บ เก็บใส่ที่เก็บของของเรา เออ แล้วก็ถังขยะคือการทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้ กดยากกดเย็นเหลือเกิน เนี่ย ทิ้งทลายคือทิ้งไปเลยไม่เหลือแล้วเนี่ย มันจะไม่มี แล้วก็จะได้ไอไอเทมที่เราใช้ค้าไปกลับคืนมาเนาะ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปที่ทุกคนอาจจะอยากจะรู้กันนะ ว่าวิธีหาเงินหายังไง หาไข่หายังไงไป เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน การหาเงินกับหาไข่มันก็ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีหาเงินก่อน การหาเงินเราก็เอามังกรที่เรามี มังกรเริ่มแรกอะ มังกรเริ่มแรกก็ได้ เอาออกมา ให้มันขี่ได้ก็พอ อ่ะ แล้วเราก็ขี่น้องมังกรไปเลย ก็ให้บินไปเลย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น <laughs> แล้วก็ วิธีหาเงินก็ เราก็มาตีมอนก็ได้ เนี่ย พอมาอยู่ตรงนี้เราก็เอาไม่ต้องบินแล้ว ตีมอนไปเลยได้นี่ เราก็จะได้พวก อ่า เขาเรียกไอของกับพวกเนื้อ พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกระดูกอะ เนี่ยเนี่ยไอที่ขาวๆ ที่เท่าเลย เนี่ยผงที่เท่าเนี่ย พอเราได้มาใช่ไหม เราก็บิน บินขึ้นไปเลย เนี่ยเราบิน บินมาร้านอย่างนี้เลยนะ ปุ่มขาย เมื่อกี้เราข้ามไอ้ monster มา ได้ที่เท่ามา เราจะขายไปทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะไงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าไม่ได้ใส่ตกแต่งบ้านนะ นี่เราก็จะได้เงินมา แล้วก็มันจะมีพวกเนื้อ เนื้ออยู่ไหน เนื้อ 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 ทรัพยากร อาหารนี่ เนื้อมันจะอยู่ในอาหาร กดไปที่ขายเหมือนกัน เนื้อมันจะมีอยู่สองชนิดก็คือเบคอนแล้วก็เนื้อนะ คือเราจะเก็บเบคอนไว้ให้น้องมังกรก็ได้ เพราะว่ามันจะให้ค่าอาหารได้เยอะกว่าเนื้อนะ เราก็ขายเนื้อไป ได้ประมาณ เก้าพัน ได้เยอะอยู่ใช่ไหมเออส่วนให้อาหารน้องมังกรก็กดไปที่ให้อาหาร รูปแอปเปิลน่ะ แล้วก็กดเบคอนแล้วก็ให้อาหารไป ให้จนกว่าหลอดมันจะเต็มอ่ะ เออ น้องจะได้ไม่หิว เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีการหาเงินอีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกผลไม้ เดี๋ยวจะพาไปปลูกผลไม้ ผลไม้ มันจะเป็นฟาร์มอยู่ข้างๆ ข้างๆบ้านเราเลยตรงเนี้ย อ่ะลง ลง ลงไม่ใช่บินลง เราก็เข้าฟาร์มไป แล้วก็เนี่ย ผักผลไม้เราก็กดตัวนี้ปุ่มเหมือนกัน แต่ใครจะถามว่าพี่แล้วผลไม้พวกนี้มันปลูกยังไง เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดู กดไปที่ปรับแต่งฟาร์มนะ เดี๋ยวสมมุติเราจะเอาผลไม้ ต้นแอปเปิล นี่ มันก็จะเรากดมาเลยมันจะออกมาให้ แล้วก็มันจะสามารถเลื่อนได้ เหมือนเราวางของตกแต่งบ้านเลย พอเราวางเสร็จเรากดที่ไหนสักที่หนึ่งที่ว่างๆอ่ะเออเราจะได้ ก็อ่า การปลูกผลไม้มันก็ต้องมีเมล็ดพืชใช่ไหมเมล็ดพันธุ์มันจะใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ สิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่นี่ประมาณนี่นี่อันนี้ใช้หนึ่ง ใช้ใช้หนึ่งแล้วก็กดวางไปเลย ตรงนี้มันจะมีขายเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันจะมีขายเมล็ดพันธุ์ นี่ข้างๆเลย บางเออคนที่มาแรกๆเมล็ดพันธุ์อาจจะ เปิดขายไม่ไม่ไม่เยอะเท่านี้นะเออมันจะแบบมันต้องปลดปลดล็อกโลกเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราพาไป ดูโลกที่ต้องปลดล็อกเรื่อยๆนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นการเป็นโลกต่างๆที่เรา สามารถวาร์ปไปได้ วิธีปลดล็อกโลกนะคะ ก็คือกด กดไปที่โลกนะ โลกแรกที่เราจะปลดล็อกได้ก็คือ ที่มันปลดล็อกให้คือทุ่งสีเขียวกับจีเนี่ย เราอยากจะปลดล็อกไอ้สปีซี่ไอ้ ป่าดงดิบเนี่ย เราก็ต้อง เข้าไปในทุ่งหญ้าสีเขียวเพื่อไปหามังกร ให้ครบ หามังกรเอเนี่ย ตามที่เขาต้องการนะให้ครบเออแล้วมันจะปลดล็อกให้ เนาะใครงงใครงงใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้ เดี๋ยว เราจะตอบให้ถ้าเราตอบได้นะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นธนาคารฝากเงินฝากของอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ฝากเงิน ใช้ยังไงก็ กดเดินเข้าไปตรงธนาคารเลยไม่ใช่เดินอย่างนี้ เดินเข้าไปในกรอบ ปึ๊บ กดไปที่ฝาก สมมุติเราจะฝากไอ้เจ้าเบคอน จำนวน ห้าอันพอ กดฝากไปเลย ไป พอ เยอะไปละ พอกดฝากปุ๊บ อ่า ของที่เราฝากจะอยู่ในนี้ เบิกก็คือเอาออกมา แล้วก็เอาออกมา ห้าอัน เอาออกมาเลย เอาออกมาเยอะ เดี๋ยวลูกไม่มีกินเนาะ ส่วนใครอยากจะเพิ่ม อัปเกรดที่ใส่หน่อยก็ กดไปที่อัปเกรดเนี่ย มันก็จะใช้เงินแล้วก็ บวกค่าเก็บเก็บไข่ไปอีกหนึ่งเนาะ นี่ นี่ก็อัปเกรดไปเยอะแล้วแหละ โอเค แล้วก็ส่วนใครที่ประมาณว่า อ่า สุ่มมังกรเยอะๆแล้ว แต่ว่าไม่อยากจะทิ้งน้อง อะไรอย่างนี้พี่ก็ แล้วก็แบบ อ่า กระเป๋ามันก็เต็มแล้วอ่ะ แล้วขยายก็ยังไม่ได้ เพราะเงินยังไม่พออะไรอย่างนี้ มานี่เลยคอกมังกรอยู่ตรงนี้ เราก็เดินเข้าไป ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นมังกรที่อยู่ในกระเป๋าเรา ตรงนี้เป็นมังกรที่เราฝากไว้ เนาะ ถ้าเราจะฝากเราก็คลิกไปเลยว่าอยากจะฝากตัวไหน อย่างเช่นเราจะฝากอยากจะฝากไอ้เจ้าผึ้งนี่ก็กดเข้าไปเลย ผึ้งก็จะเข้าไปใน จุดฝากมังกรของเรานั่นเอง ใช่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกมังกรซีซั่น มังกรซีซั่น วิธีรับมังกรซีซั่นก็ ไปที่ไอ้นี่เห็นในซีซั่นที่ยี่สิบสาม เก้า day อะไรเงี้ย เออ เรากดเข้าไปมันก็จะมี quest ให้ทำ แถมทำ quest แล้วเราก็ได้เงินด้วยนะ เออ เราก็ทำไปเถอะ รับเงินมาก่อน โอเค เนี่ย เราก็ทำตาม quest เลย เออ ลืมบอกวิธีหาไข่แล้ว ไปเลย บินขึ้นไป ไข่มันจะ spawn ตาม map นะ แต่ละ map แต่ละ map จะมีมังกร มีไข่ ไข่สุ่มตาม map เหมือนกันนะ แต่ว่า มังกรที่ drop ออกมาจะไม่เหมือนกันนะ ก็จะตามรูปภาพในนี่เลยว่า แบบไหนแบบไหน มังกรตัวไหน มังกรตัวไหน ในจุดวาร์ปมันจะบอกเลย แล้วก็บินไปเรื่อยๆ บินรอบๆเลยนะ เพราะว่าไข่มันจะ spawn ไม่เหมือนเพื่อนน่ะ เพราะว่าเขาปรับมาอย่างนี้นะ พี่เลยทำการไอ้นี่ไม่ได้ บอกจุดเกิดของไข่ไม่ได้ คือมันไม่แน่นอนอ่ะ พี่ก็เลยไม่กล้าทำ ก็เอา แบบนี้ไปก่อน ก็บิน บินหาไปเรื่อยๆ โอเค นี่คือหน้าตาของรังไข่นะ ทุกแมปมันจะมีรังประมาณนี้นะ แต่ว่าจะคนละสี แต่ละแมปมันจะคนละสีกัน หน้าตาประมาณนี้เลย วิธีเก็บไข่ก็กดไปที่เดินไปหาไข่นะ ฟาร์มก่อนไปหาไข่เลย แล้วก็มันจะขึ้นไอ ไอ นิ้วอะ นิ้วชี้ขึ้นอะ เราก็กดไปเลย แล้วเราก็ ทำ ไอ มินิเกมของมัน ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ไก่ ไข่เราก็จะได้ไข่มาแล้ว แล้วรังก็จะหายไปอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็เอาไข่ที่เราได้ไป ฟักในไอ้นี่ ในหม้อที่เราคาบไว้ในบ้าน ก็รอโต ส่วนส่วนผสม อ่าทำหม้อก็ เราก็ไปหาจากไอ้พวกแร่พวกเนี้ย เนี่ย พวกแร่ กดเข้าไปเลย มันก็จะมีพวก อะไรอะ ของที่เราเอาไว้ไปคราฟ ของตกแต่งบ้านอะไรพวกนี้ เนี่ย เราจะได้ทองแดงอะไรพวกนี้มา ถ้าเก็บเป็นพวกต้นไม้เราก็จะได้ผลไม้แล้วก็ไม้มาอะไรอย่างนี้เราก็มาคราฟได้ แต่แต่ละแบบมันก็จะได้ของแบบต่างๆนานาออกไปเนาะ โอเค แล้วก็แบบนี้มีวิธีตกปลาด้วย เราสามารถตกปลาไปขายได้ คือทำตังค์ได้อีกทางนึงเลย เดี๋ยวเราพาไป อ่ะ นี่ตรงนี้แหละ ลงจากน้องมังกรเลยแหละ เนี่ย มันจะเป็นป้ายเงี้ย เวลาตกปลา เราอยากตกปลามานี่เลย เดิน เดินเข้าไปใกล้นี่มากให้มากที่สุดนะ ริมสระน้ำอ่ะ เพราะว่าให้เบ็ดอ่ะ มันตกน้ำไป ไม่งั้นไม่ได้ปลานะ เนี่ย อย่างนี้ไม่เอา ตึ๊บ เนี่ยให้มันจุ่มน้ำไป แล้วเราก็รอเวลา พอมันได้ปลาแล้วมันจะขึ้นไอ้ปุ่มตรงนี้ อ่ะ กดไปเรื่อยๆ อย่าให้เกิน อย่าให้เลย อย่าให้มันลดเกินไปอะไรเงี้ย เออ ให้มันอยู่แต่สีเขียวอ่ะ เออ อ่ะ แล้วเราก็จะได้ปลามา แล้วก็เอาปลาไปขาย ขายแบบเดิมเลย เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ส่วนใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวเราจะมาตอบ ถ้าตอบได้เนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆของทุกคนด้วยนะ คนที่มาเล่นแบบนี้เขาจะได้แบบมีความรู้เกี่ยวกับแบบนี้ด้วย เนาะ ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย